ลูกไม่มีคนไหนค่ะ ที่แบบว่ากระพริบตาขึ้นมาตอนเช้า แล้วก็แบบตื่นเต้นมากเลย วันนี้ฉันรอเลย ว่าแม่จะบ่นอะไรฉัน แม้กระทั่งเราก็ตาม ก็ไม่มีใครใช่ไหมคะ ที่ตื่นขึ้นมา เฮ้ยวันนี้ไปที่ทำงานนะ เจ้านายจะบ่นอะไรฉันว่าโหฉันโคตรตื่นเต้นที่จะรับคำบ่นเลย ไม่มี และจริงๆแล้ว เราไม่มีใครอยากเจอ แต่เรามักทำโดยไม่รู้ตัว แล้วมันเป็นพฤติกรรมทำลายความสัมพันธ์ชีวิตคู่ ทำลายความสัมพันธ์พ่อแม่ลูก ถ้ารู้อย่างนั้นแล้ว วันนี้นะคะ ขอแค่เรื่องเดียวค่ะ คือลดการบ่น เอาให้น้อยลง บ่นให้น้อยลง ลูกก็อยากเข้าหาแหละ เชื่อป่ะ แค่บ่นให้น้อยลง ลูกก็อยากนั่งคุยด้วยแหละ เวลาบ่นนี่นะ มันเหมือนกับไล่ให้ออกไปไกลๆ แล้วรู้ไหมว่าอะไรที่ตรงข้ามกับคำบ่น แล้วมันเป็นการดึงดูดให้สิ่งดีๆมันเข้ามาในชีวิต สิ่งที่ให้ทำค่ะ ครูเขียนไว้ในเล่มแดง คำพูดสร้างลูกให้เป็นเลิศ อยู่ในบทที่สิบค่ะ นี่คือคำมหัศจรรย์เลย ตรงกันข้ามกับการบ่น คือคำว่าขอบคุณค่ะ มันง่ายแค่นี้เองเหรอ ใช่ มันง่ายแค่นี้เองแหละ เรานะ มักจะสอนลูกให้พูดคำนี้ เราพูดคำนี้บ่อยอยู่แล้ว ไปซื้อกาแฟเราก็พูด ซี เอฟ ของไว้ ขนส่งมาส่งของ เราก็ขอบคุณเขา เราขอบคุณคนแปลกหน้าเป็นเรื่องปกติ แต่มักจะลืมไป ลืมขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆ ลืมขอบคุณคนในบ้าน แทนที่จะบ่นใช้ขอบคุณแทน ขอบคุณนี่คือดึงดูดสิ่งดีๆ ให้มาอยู่ในชีวิตเรา ไม่มีใครอยากให้สิ่งแย่ๆเข้ามาอยู่รอบตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องลดการบ่นและเพิ่มคำขอบคุณค่ะ เวลาลูกทำอะไรให้เรานะ แล้วเราขอบคุณเขาเนี่ย เขาจะเต็มตื้นข้างในเลย เขาจะรู้สึกว่าแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ฉันทำอ่ะ แต่แม่มองเห็นนะ หรือเขาทำอะไรที่มันดีสักอย่างอ่ะ เขาต้องทำอะไรที่มันดีบ้างใช่ไหม เราก็แบบขอบคุณมากนะลูกที่วันนี้หนูทานข้าวแล้ว เก็บจานเรียบร้อย แม่ไม่ต้องเรียกเลย ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณมากนะที่แบบหนูช่วยจัดโต๊ะอาหาร ขอบคุณที่หนูช่วยยกจานมา ขอบคุณที่หนูช่วยหยิบช้อนส้อมมา ขอบคุณที่หนูช่วยเตรียมน้ำ โอ้โห แบบแม่แบบเบาแรงไปได้เยอะเลย เพราะว่าหนูช่วย คุณว่าครั้งต่อไปเวลามื้ออาหาร เขาจะอยากช่วยจัดโต๊ะอาหารไหม แต่ตรงกันข้ามนะ ทำไมเอาจานนี้มา ทำไมเอาถ้วยนี้มาใส่น้ำจิ้มอ่ะ ทำไมเอาช้อนส้อมมาไม่เข้าคู่กันน่ะ ทำไมเอาจานนี้มาใส่กับข้าว ทำไมเอาจานนี้มาใส่ข้าว ทำไมตักข้าวเยอะ ทำไมตักข้าวน้อยไป แค่นี้จะอิ่มเหรอ นี่นี่คือการบ่นไง เออ ยิ่งบ่นยิ่งไล่แขกนะ ยิ่งบ่นยิ่งไม่มีใครเข้าหน้าด้วยนะ ถ้าวันนี้มีความท้าทายในความสัมพันธ์ในบ้านคุณอยู่ ลองตั้งสติคิดดูค่ะว่าเราบ่นมากกว่าขอบคุณหรือเปล่า